มาทุกคนครับ ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> iWorcan นะครับในวันนี้เดี๋ยวเรามาทำคลิปอะไรไหมผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าหากว่าเรา ขับเครื่องบินนะฮะขับเฮลิคอปเตอร์เนี่ย ขึ้นไปชมวิวเนาะแล้วก็ โดดร่มจาก เฮลิคอปเตอร์มานะครับ ว่าวิวมันจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเสกเครื่องบินมาก่อนนะครับ เออเครื่องบินที่ผมจะใช้ในวันนี้นะฮะ มันก็จะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับ ซึ่ง นี่นะครับโอ้รุ่นเก่ามาก เอาละฮะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่า มันจะเป็นยังไงครับ ยิงได้บอกว่าเนี่ย นะครับไป ยิงไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับบนยอดเขานะ อันว่าผมจะบินขึ้นสูงสูงนะครับสูงที่สุดเท่าที่บินได้นะครับ โอ้ย ไปเรื่อยๆ สูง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 ไปเลย อยากรู้เหมือนกันว่าประสิทธิภาพ ของเครื่องบิน จะเป็นยังไงนะฮะ บินขึ้นไปบินขึ้นไป โอ้โห ดูบรรยากาศข้างนอกเป็นไง เมฆเมฆเต็มเมฆเต็ม อันนี้ความสูงจากจากพื้นเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันมันมันเท่าไหร่นะครับ เราพิกัดออก โอเค โอเคลมข้างบนนี้รู้สึกว่าจะจะแรงจะแรงเหมือนกัน แรงเหมือนกันนะครับตอนนี้เอาวะกระโดดแล้วครับผมกระโดดแล้วครับโอ้ ครับ นะครับแล้วผมก็จะลอยไปเรื่อยๆลอย จะเป็นยังไงแต่ว่าเครื่องบินเห็นไหมเครื่องบินเริ่มร่วงแล้วเครื่องบินเริ่มร่วงแล้ว มาแล้วเครื่องบิน โอ้ ไปละเครื่องบินเริ่มร่วงครับ ผมคิดว่ามันน่าจะระเบิดแน่นอน ตุ่มระเบิดตรงนู้นนี่ตรงตรงตรงจุดที่เราตกมานี่หว่านะ ไป แต่ว่าเราจะไปทางไหนดี เฮ้ยมันร่วงไปข้างล่างว่ะ เป็นจุดนะครับเดี๋ยวเราจะ ไปในเมืองแล้วกันนะครับ คิดว่ามันน่าจะถึงเมืองปะ อือ เฮ้ยมันยัง ล่วงมาอีกเหรอ เมืองเมืองตรงโน้นเมืองตรงโน้นเออขับไป นะเราจะ บินข้ามผ่าน ไอ้นี่ นี่เขื่อนเราบินข้ามเขื่อนครับ โอ้คิดว่าบินข้ามได้ไหมทุกคนคิดว่าผ่านได้ไหม ผมว่าได้ว่ะแต่ผมยังไม่เคยลองนะว่ามันได้หรือเปล่านะครับ ดู เพลินอะเอาง่ายๆดูมันเพลินอะ โอ้ เฮ้ย ไม่น่าว่ะ ผมว่าไม่น่าไม่น่าจะ ไม่น่าจะพ้นว่ะ ลองดูครับ บินไปเรื่อยๆ เฟี้ยว โอ้วิวสวยฮะ สวยสุดๆ สวยสุดๆสวยสุดๆ ไป ลองดูว่าเราจะข้ามได้ไหมนะครับ ผมว่าได้ว่ะ โอ้ยวิว ผ่านเขาอย่างสวยครับ ไปไง ซ้ายและขวา ลงทางไหนดี ตรงนี้นะลงตรงนี้แหละ โอ้ย ลงไปลงไป มันใกล้สายไฟเกินไปทุกคน ผมก็เลยต้องแบบ นี่ประมาณนี้ โอเคฮะสวยงามโอ้โหลงจากเขาฮะ จากนู่นมาโอ้โหถือว่าผ่านนะครับ จากเขาตรงนู้นน่ะ นะฮะ โอเคฮะ ถ้าหากว่าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอาไว้ด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ไปละ ไม่มีอะไรจริงๆ <laughs>